หิมะสวยมากเลย นะคะดูดิ เป็นหญ้าเป็นอะไรหมดเลย ดูดินะ อืม ไหนล่ะ นี่ไงคะ เห็นไหมมันตกลงมา มาสั่นหน่อย สวยมาก ตกแรงมากเลยค่ะ หนาว สวยมาก เล่นแถวบ้าน เล่นแถวบ้านเอา หิมะ หิมะ น่าเอาเฮลูบอยมาใส่นะคะ เนี่ย มันเป็นก้อนๆ แข็งเซน ไปแล้วค่ะ หนาว ดูวิวเนาะ สวยมากนะลีออนเดี๋ยวนะ เรียกครับ <laughs> เอาเข้ามา ไหน ไหนจับหิมะดิ ปั้นดิ โอ้โอ้โอ้สลิปสลิประวังลื่น เล่นในนี้ สวยมาก
Oh, a lot of snow.
ตรงนี้ก็สวย
Mummy,
ครับ
Mummy, the snow's going well fast.
Yeah.
Because, you know this?
โอ้โอ้โอ้
You know that one?
Yeah.
It's, it's nearly full up now.
อ่าฮะ quick yeah.
Like this.
Yeah มัน มันตกหนามาก ตกแรงมาก ขึ้นเร็วเนาะ
Okay, bring snow with me.
เนี่ย
I'll put it in my pocket.
เล่นสนุกเอาพูดเอาใส่กระเป๋า พูดไทยดิ ใส่กระเป๋าครับ ฮะ
I just need to get more snow.
ใส่กระเป๋า โอ้ยไม่ใส่กระเป๋ามันเปียก มันเปียก มันเปียก Get wet. Get wet. Shirt close. โอเค bye bye. Say bye bye ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เอาหันมา สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้พูดไทยได้ไหมเรียนพูดไทยได้ไหมฮะ พูดไทยได้ไหม พูดไทยไม่ได้ ฮะ ไม่ได้ โอเค bye bye <laughs>